สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ตอนนี้นะคะ ศรีศรีวันดีวันนี้สุขสวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็แต่งเครื่องนะคะ ที่จะบวงสรวงแล้วก็ว่าทำพิธีไหว้ครูนะคะ มีวงปี่พาทย์มาด้วยนะคะ อันนี้มีทั้งของหวานของคาว
อันนี้ส่งไปทาง นี้ฝั่ง
มีดิบกับมีสดมีฝั่งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีเศียรนะคะ ที่ทำที่ไหว้ครูครอบครัวแล้วก็มีวงปี่พาทย์ แม่ยุ้ยก็มาแล้วนะคะ พี่เยานะคะ มาถึงแล้วแล้วก็ทีมงานเราหลังจากที่เสร็จการแสดงตอนกลางคืนก็ได้นอนนิดหน่อยแล้วก็จะต้องทยอยกันลงมานะคะ เพราะวันนี้เป็นพิธีครอบครูมอบครูนะคะ ทาง ด้านดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เพราะว่าเราทำการแสดงด้วยนะคะ ค่อยๆว่างเด้อน้อย
หยอดมันนี่อันหนึ่ง
น้องๆนะคะก็กำลังเตรียมตัวกันมานะคะ น้องๆนะคะทยอยนะคะขนของออกมาช่วยกันทำพิธีนะคะ มีไลฟ์สดให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ช่วงทำพิธีนะคะ
ใส่อะไรมาไม่มี
มาคู่ ไม่มีบ่มีเลยหมอย แล้วบ่ได้เอาให้ครับ เพราะเดี๋ยวให้คนซื้อมาแล้ว บ่มีเงินบ่